สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่เตรียมสร้างกระแสแรงในปี สองพันยี่สิบหก อย่าง Yamaha SkyJet ที่เรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างดีไซน์สุดล้ำ เทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะที่ไม่ธรรมดามาดูกันครับว่าเจ้า SkyJet คันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ภายนอกของ Yamaha SkyJet กันก่อนเลยนะครับ ตัวรถถูกออกแบบมาในสไตล์ Futuristic Sport Touring ที่เน้นความล้ำสมัยและดุดันตั้งแต่แฟริงหน้าที่มีไฟหน้า LED คู่ดีไซน์เฉียบคมพร้อม Daytime Running Light แบบเส้นต่อเนื่องดูเท่และโดดเด่นมากเวลาอยู่บนถนน ด้านข้างตัวรถจะเห็นเส้นสายที่เฉียบคมและไหลลื่นจากหน้ารถไปจนถึงท้ายรถ สื่อถึงความเร็วและพลังงานอย่างลงตัว ตัวถังมีการใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมอลลอยแบบพิเศษที่น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง สีตัวรถมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีได้แก่ดำด้าน Metallic Blue แดงไฟฟ้า และเทาไทเทเนียมที่ทั้งหมดเป็นสีแบบพิเศษที่ให้ความเงางามและทนต่อรอยขีดข่วนได้ดีเยี่ยม ด้านท้ายของ SkyJet ก็ไม่แพ้กันไฟท้าย LED แบบเส้นแนวนอนพร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามในยามค่ำคืน ท่อไอเสียคู่ปลายเฉียงออกข้างทั้งสองฝั่ง เพิ่มความรู้สึกทรงพลังและสมดุลเมื่อมองจากด้านหลัง เบาะนั่งออกแบบให้รองรับการขับขี่ระยะไกลได้ดี พร้อมที่นั่งผู้โดยสารที่แยกเป็นสัดส่วน ช่วยให้ขับขี่ได้สะดวกและสบายมากยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Yamaha SkyJet มาพร้อมเครื่องยนต์ เก้าร้อย ซีซี แบบ สาม สูบเรียง ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบ นาทีและแรงบิดสูงสุด เก้าสิบสาม นิวตันเมตรที่ แปดพัน รอบ นาทีระบบเกียร์ หก สปีดพร้อม Quick Shifter ขึ้นลงที่ทำให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วและนุ่มนวล โดยเฉพาะเวลาขับขี่บนทางคดเคี้ยวหรือเร่งแซง โครงรถเป็นแบบ Delta Box ที่แข็งแรงและน้ำหนักเบาผสานกับระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down จาก เค วาย บี และโช้คหลังเดี่ยวปรับระดับได้ ช่วยให้การขับขี่มีความมั่นคงเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจแม้ใช้ความเร็วสูงระบบเบรกเป็นแบบดิสคู่ด้านหน้า ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ สี่ ลูกสูบ และดิสเดี่ยวด้านหลังขนาด สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังช่วยเพิ่มความปลอดภัยอย่างสูงสุด ระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ถือว่าให้มาอย่างจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบ Traction Control ปรับได้ สาม ระดับ ระบบ Cornering เอ บี เอส ระบบ Launch Control โหมดขับขี่ให้เลือก สี่ โหมดได้แก่ Eco Sport Touring และ Custom ที่สามารถตั้งค่าต่างๆ ได้ตามต้องการ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว ระบบสัมผัสรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Yamaha Ride Control App ที่สามารถดูข้อมูลการขับขี่เช็คสถานะรถและตั้งค่าต่างๆ ได้ผ่านมือถืออย่างสะดวก ในด้านความปลอดภัย Yamaha SkyJet ยังมาพร้อมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อมีการตรวจพบการหยุดกระทันหันจากรถด้านหน้า ระบบไฟสูงอัตโนมัติ และเซ็นเซอร์ตรวจจับรถในจุดอับสายตาทั้งสองข้างของรถ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานจริง โดยเฉพาะบนทางหลวงหรือถนนที่มีรถแซงบ่อย สำหรับราคาจำหน่าย Yamaha SkyJet ในประเทศไทยเปิดตัวเริ่มต้นที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับฟีเจอร์ที่ให้มา รวมถึงคุณภาพและชื่อเสียงของ Yamaha ที่หลายคนไว้วางใจ การรับประกันตัวรถอยู่ที่ สาม ปีหรือ สามหมื่นหกพัน กิโลเมตร พร้อมบริการเซอร์วิสพิเศษที่ศูนย์ Yamaha ทุกสาขา สรุปแล้ว Yamaha SkyJet สองพันยี่สิบหก เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ออกแบบมาเพื่อคนรักความเร็ว และความล้ำสมัยโดยเฉพาะด้วยดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยวสมรรถนะที่เร้าใจเทคโนโลยีที่ครบครันและระบบความปลอดภัยที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ใครที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์ระดับพรีเมียมที่ขับได้ทั้งในเมืองและออกทริปไกลไกล SkyJet คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้ากับยานยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย สวัสดีครับ